มองแฟนเราอะ เลิกกันเถอะ
ใครๆก็เรียกฉันว่า
เป็นอะไร ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำลายข้าวของทำไม
ของมันนั้นรุนแรงเกินกว่าที่มนุษย์ตัวเล็ก
คงอยู่แบบนี้ต่อ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน
เข้าสู่รายการเรื่องวิทย์หลังเลนส์ครับ คุณผู้ชมสวัสดีครับ ผมพัตโตะนะครับ เราเจอกันเป็นประจำวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ คุณผู้ชมครับผมได้ดูภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ของน้องๆประเภทมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่เข้าประกวดทั้ง สิบ ทีม ในโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ Short Sci Film ปีที่ สี่ ผมบอกเลยว่าแต่ละคนไม่ธรรมดาฝีมือนี่กินกันไม่ลงมากๆคุณผู้ชมครับ แต่ว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะว่าน้องๆทั้ง สิบ ทีมต้องเข้าร่วมเวิร์กช็อปเข้าร่วมกิจกรรมในการเรียนรู้การทำหนังสั้นทั้งเบื้องหน้า แล้วก็เบื้องหลังด้วย น้องๆเขาผ่านอะไรมาบ้าง เรียนรู้อะไรมาบ้าง ผมจะพาไปดูครับ กิจกรรมปีนี้ครับ ทางอพวช ได้จัดทำเวิร์กช็อปให้กับน้องๆ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่ผ่านการคัดเลือกมาได้ สิบ ทีมจากทั่วประเทศไทย แบบจัดเต็มเลยครับ เรียกได้ว่าได้ภูมิรู้กันไปแบบตุงเต็มเป๋าเต็มพุงเลยทีเดียว กิจกรรมมีทั้งหมด สี่ วัน สาม คืนด้วยกันครับ จัดที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งในแต่ละวันนะครับก็จะมีการจัดอบรมวิธีการผลิตภาพยนตร์สั้นอย่างครบทุกกระบวนการกันไปเลยครับไหนจะมีทั้งผู้กำกับมืออาชีพมือรางวัลตั้งแต่ภาพยนตร์โฆษณา ละคร ภาพยนตร์ นักแสดงมาช่วยปลุกพลังความสร้างสรรค์ อีกทั้งยังมีคนเบื้องหลังในทุกสาขาของการผลิตสื่อมาสาธิตและสอนกันกับมืออีกด้วยนะครับ โอ้โห พี่ๆหลายคนอิจฉาครับผม น้องๆก็จะทราบไหมเนี่ยว่าโชคดีขนาดไหน
พลังคลื่นเต่าสถานฟ้า คุณโกคู
ชิซุกะสบายดีเหรอ
พร้อมสามสอง action
เรียกว่าเป็นก้าวแรกแห่งการเรียนรู้ทั้งศาสตร์ด้านภาพยนตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์ที่นำมาสร้างสรรค์เป็นผลงานของน้องๆ ที่อัดแน่นด้วยความรู้แบบเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราได้มืออาชีพจากหลากหลายวงการเลยครับ มาถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆ แบบสุดตัวกันเลยทีเดียว เอาละครับเพราะฉะนั้นเราไปดูกันหน่อยนะว่าหลังจากที่น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้กระบวนการการผลิตภาพยนตร์สั้นครบถ้วนทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยพวกเขาจะเอาความรู้เหล่านี้มาสร้างสรรค์เป็นผลงานต่อได้อย่างไรบ้าง ซึ่งผมบอกเลยนะว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เพราะว่าแต่ละทีมนั้นมีพี่เลี้ยงเป็นผู้กำกับมืออาชีพครับ
ซีนหก take สอง roll หนึ่ง
ก็ดีใจที่ที่มีโครงการนี้ให้เด็กๆทำนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกก็คือว่า เด็กเขาไม่เคยได้เรียนภาพยนตร์หรือได้ทำภาพยนตร์กันนะฮะ หลายโรงเรียนก็อาจจะกลายเป็นมันอาจจะเป็นสิ่งใหม่สำหรับเด็กๆนะฮะแต่หลายกลุ่มก็เคยทำกันมา แล้วก็ร่วมร่วมกลุ่มกันทำ นะฮะผมก็คิดว่ามันเป็นการทำกิจกรรม ที่ดีฮะกิจกรรมรวมหมู่นะฮะกิจกรรมกลุ่มนะฮะกิจกรรมกลุ่มที่ดี
ก็วันนี้นะครับที่พี่เชิดมานะครับก็มาแนะนำการทำบทยังไงให้ดูให้เข้าใจสื่อถึงคนดูอย่างไรครับให้มันดูแบบ ครบองค์ประกอบนะครับ
หนังของเธอพยายามที่พูดว่าชีวิตของคนเรามีค่าเสมอ นะฮะซึ่งพี่มองว่าพอตรงนี้ก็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 สมบูรณ์
ก็รู้สึกดีใจมากครับ ก็คือปกติก็อยากจะเป็นหนึ่งในคนที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆคนทำหนังรุ่นใหม่ๆ อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ การได้มาลงพื้นที่ไปเจอน้องๆที่ที่ที่หลากหลายมีความสนใจที่หลากหลายที่ต่างกันแบบแบ่งเป็นสองทีมเงี้ยไปทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ลงไปคุยไปอยู่กับน้องๆเลยจริงๆมันทำให้แบบ เราก็ได้อะไรกลับมาเยอะมากเหมือนกันครับ ก็ดีใจแล้วเป็น คิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ที่ดีมากๆที่นานๆครั้งเราจะได้ลงมาสัมผัสกับบรรยากาศการทำงานกับเด็กๆความคิดของคนรุ่นใหม่ อะไรแบบนี้ครับ
ครับจากทีมนะครับก็ได้พี่เคปเปอร์มาช่วยครับก็รู้สึกดีใจนะครับก็พี่เคปเปอร์ได้มา สอนวิธีการ การถ่ายนะครับเทคนิคการถ่ายการใช้กล้องนะครับที่ไม่เคยใช้นะครับแล้วก็แกสอนการทำ storyboard นะครับที่เป็นสากลนะครับ ก็ทำให้เราสามารถช่วยกันทำงานได้คล่องตัวเยอะขึ้นครับ
พร้อม scene สาม take ห้าสามสองหนึ่ง action
มันมันเป็นข้อดีสองเรื่องคือได้เรื่องหนึ่งก็คือ ได้ทำงานกับเยาวชน แล้วผมคือผมเป็นคนรักหนังอยู่แล้ว ก็ได้ได้ได้ปลูกฝังเกี่ยวกับหนังให้กับเด็กหน่อย ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือวิทยาศาสตร์ให้ ให้กับสื่อนี้มันไปด้วยกันมากขึ้น เพราะคนจะมองเรื่องนี้มันไกลตัวไปหน่อย
โดย main idea หลักของพวกเรานะครับก็คือเราตีจากโจทย์ว่าวิทยาศาสตร์รอบตัวเราอะครับแต่ว่า เราแค่เราแค่ตั้งคำถามกับว่าจริงเหรอว่ามันอยู่แค่รอบตัวเรา เราก็เลยมองกันว่า ผมแค่รู้สึกว่าเหมือนแบบวิทยาศาสตร์จริงๆมันอาจจะแบบอยู่ภายในตัวเราด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งคนภายนอกอาจจะไม่ได้รู้เกี่ยวกับตรงนี้มากแต่ว่า เอ ไอ จะเป็นคนมาบอกคุณนะครับว่าภายในตัวเราเนี่ยเกิดกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หรือว่า วิทยาศาสตร์ทำให้อะไรออกมาจากตัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ยครับในในในหนังสั้นเรื่องนี้ผมเป็นนักแสดงด้วยอะไรเงี้ยพอมีพี่ยศเข้ามาผมเป็นผู้กำกับแต่ว่าผมไม่ได้มองหลังกล้องพี่ยศมาปุ๊บพี่ยศก็คอยช่วยในด้านของแบบว่าดูว่าเออเฟรมนี้โอเคไหมอ่ะ don't acting อย่างงี้เป็นไหมอะไรเงี้ยฮะแล้วแบบคอยช่วยดูแลพวกเรื่องต่างๆตอนผมถ่ายทำอยู่อะไรเงี้ยครับ
การมาเป็นหนึ่งในผู้กำกับกับโครงการนี้ก็รู้สึกสนุกครับ เหมือนกับว่าเราได้ได้ได้เห็น เด็กรุ่นใหม่ๆทำงานหนังทำงานหนังสั้นเงี้ยครับก็จะรู้สึกว่า เห็นไฟ ไฟในการทำงานของเด็กรุ่นใหม่ๆ
พี่ยอดก็ยังแนะนำเรื่องการที่เราเนี่ยจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เราเจอหน้าเซตยังไง เช่นตอนที่ไปถ่ายตรงนู้นเนี่ยเกิดแบบ มีฟ้าฝนไม่เป็นใจบ้างต้องรีบถ่ายบ้างหรือว่าแบบมันเกิดปัญหาที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ตั้งแต่แรกเช่นแบบไม่มีคนมาเดินผ่านนะเขาก็แนะนำว่าเออควรเป็นอย่างนี้ควรเป็นอย่างนี้ก็ทำให้งานออกมาดีขึ้นค่ะ
จริงๆแล้วเวลาเราไปทำงานจริงบางคนในกองถ่ายเราอะไม่ได้ตื่นเต้นแบบนี้แล้วจนจนจนบางทีอยากให้คนที่ทำงานอาชีพจริงได้มาเห็นความตื่นเต้นของเด็กๆเหล่านี้มันดูมีพลังกลับไปเติมพลังให้ให้ได้ครับเหมือนว่าเวลาเราทำจนชินแล้วเราไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วมันสนุกน้อยลงแต่พอมาเห็นเด็กๆทำแล้วเห็นเขาตื่นเต้นมันเหมือนเราได้กลับไปนึกถึงวันที่เราทำแรกๆแล้วมันตื่นเต้นมันน่าสนุก
ดีใจครับ ดีใจที่ได้มาช่วยกับช่วยน้องๆในการทำหนังในครั้งนี้นะครับ เท่าที่ได้สัมผัสก็อยู่กับโรงเรียนนี่ก็มีความตั้งใจกันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อะไรต่างๆ อาจารย์นะครับ ก็ support กันเต็มที่ขยันกันตั้งแต่เช้า แล้วก็มาถ่ายทำออกกองกันตอนเช้า ตั้งแต่ตีสามตีสี่ก็ก็ขอให้น้องๆโชคดีนะครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศเบื้องหลังการทำงานของน้องๆแต่ละทีม <laughs> มืออาชีพมากใช่ไหมแต่ละทีมนะมุ่งมั่นตั้งใจกันสุดฤทธิ์สุดเดชมากและผมบอกเลยว่าหลายคนตอนนี้น่าจะอยากเห็นผลงานของน้องๆแล้วใช่ไหมครับว่าเด็ดขนาดไหนแต่เดี๋ยวก่อนนะผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบรรยากาศการประกาศและมอบรางวัลโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ Short Sci Film ปีที่สี่กันก่อนดูซิว่าน้องๆทีมไหนจะได้รางวัลอะไร
เฮ้ยอยากได้สปอนเซอร์อะ
อันนี้ยากแล้วไม่น่าจะได้แล้ว
อยากได้จริงๆนะเนี่ย
กูไม่ให้
คุณบอกว่าคุณเกลียดการโกหกที่สุด แล้วคุณโกหกแนททำไม
นี่หมายความว่าทุกคนไม่ได้โกหกเราเพื่อทำร้ายเรา แต่โกหกเราเพื่อปกป้องความรู้สึกเราเนี่ยนะ
ด้วย ยินดีมากๆเลยสำหรับประสบการณ์แรกของ
อะไรนะ เป็นไบโพล่าเหรอ
ใช่ โฮชิ เธอทรมานมากเลยสินะ ที่จริงก็สมควรแล้วแหละ
โรคของเขาที่เป็นอยู่ตอนนี้เรายังไม่เคยพบมาก่อนเลยครับ
หมายความว่าไง
โลก ผลของมันนั้นรุนแรงเกินกว่าที่มนุษย์ตัวเล็กๆ จะคาดคิดถึงผลกระทบของมันได้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคน
ดีใจทุกคนด้านล่างก็ปรบมือเพราะดีใจแล้วก็ยินดีกับทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
จงพี่จงมึงพี่เด็กจงเข้าไปในบ้าน
เราว่ามันคนละเรื่องกัน เราว่าถ้าไม่เชื่อยิ่งต้องพิสูจน์มากกว่า โอ๊ต โอ๊ตอยู่ไหน
ผลงานในปีนี้นะครับน้องๆมัธยมเนี่ยก็มีการถ่ายทำรูปแบบคุณภาพการตัดต่อต่างๆเนี่ยดูดีมากครับแล้วก็เหมือนกับเป็นมืออาชีพมาทำเองครับแล้วก็การเล่าเรื่องต่างๆของแต่ละทีมเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากก็ในปีนี้ครับก็เรื่องที่เป็นเรื่องป่าอาถรรพ์นะครับก็สามารถนำความเชื่อต่างๆแล้วก็ประเด็นทางวิทยาศาสตร์มาผนวกกันได้อย่างน่าสนใจครับ
ก็รู้สึกภูมิใจและเอ่อแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าสำหรับโครงการเนี้ยค่ะ เราเพิ่งส่งเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้รางวัลชนะเลิศเลย แล้วก็พอมารู้ก็ตกใจดีใจค่ะ เทคนิคที่ทำให้หนังน่าสนใจ แล้วก็เราได้รับรางวัลนะคะเอ่อการที่เทคนิคดีมันน่าจะเริ่มมาตั้งแต่บท เอ่อการถ่ายทำการตัดต่อค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของหนังเรานะคะ คือการใช้ภาษาถิ่นค่ะ คือภาษาถิ่นใต้ค่ะ
เราควรพูดความจริง ว่าที่หมู่บ้านเราเกิดภัยแล้ง เป็นเพราะสภาวะโลกร้อน
ไอ้ความรู้ทางวิชาการของครูครับ มันใช้กับชาวบ้านที่นี่ไม่ได้ เขาไม่สนใจเกี่ยวกับโลกร้อนอะไรของครูเลย
ดีใจกับน้องๆทุกทีมทุกคนที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับส่วนทีมไหนพลาดรางวัลไปอาจจะเสียใจบ้างนะแต่อย่าลืมนะว่าความภาคภูมิใจก็คือการที่ทุกคนในทีมร่วมมือร่วมใจกันสามารถสร้างผลงานได้สำเร็จนั่นก็เปรียบเสมือนรางวัลที่ดีที่สุดอีกหนึ่งรางวัลแล้วนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วที่เราจะมาชมภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ยอดเยี่ยมกันนะครับเรื่องราวของความเชื่อไสยศาสตร์ที่ยังพิสูจน์ไม่ได้กับวิทยาศาสตร์ที่อยู่บนหลักการและเหตุผลจริงๆแล้วปกติมันไม่น่าจะไปด้วยกันได้ใช่ไหมครับแต่ว่าน้องๆทีมนี้ทำได้ครับนี่คือภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ยอดเยี่ยมประเภทมัธยมศึกษาตอนปลายจากน้องๆโรงเรียนมัธยมวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีชื่อทีมว่า Five Days Team ครับผลงานที่ชื่อว่าป่าอาถรรพ์นี้จะรวมเรื่องวิทย์กับเรื่องชวนขนลุกลึกลับไว้ขนาดไหนไปชมกันครับ
ย่า กลัวเร็ว กลัวเร็ว
ปีนี้แล้งนัด ดินแห้งปลูกไรไม่ได้เลย ฝนก็มาตกตามฤดู ถ้าเป็นพันนี้ลำบากกันทั้งหมู่บ้านแน่ ต้องทำอะไรสักอย่างเลยผู้ใหญ่
กูเตือนมึงแล้ว ไม่อยากเข้าไป เจ้าฟ้าเจ้าก็ก็ไม่พอใจ กูเตือนมึงแล้วเหรอ กูเตือนมึงแล้วไม่อยากเข้าไป
นี่แหละเพราะโบนี่แหละที่ยอบข้าไปตัดไม้ในป่าทำให้เจ้าป่าเจ้าเขาลงโทษหมู่บ้านเราเลยแห้งแล้งพันนี้
เจ้าฟ้าเจ้าก็ก็ไม่พอใจ
เราว่านะ ไม่น่าจะเป็นเพราะผีเจ้าป่าอะไรนั่นหรอกที่ทำให้พี่เขามีอาการแบบนั้น เราคิดว่าพี่เขาน่าจะติดเชื้อไข้มาจากป่ามากกว่า ไม่น่าจะโยงเข้ากับเรื่องไสยศาสตร์อะไรนั่นเลยงมงายเปล่า
ห้องบางอย่างไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับครู เพราะของพวกเนี้ยมันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ใช่ว่ามันจะไม่มีอยู่จริงนะครับครู
ผู้ใหญ่พลแกเป็นคนดีนะ ยอมทำทุกอย่างเพื่อหมู่บ้านได้ อามอย่าคิดมากไปเลย
เราก็ว่าแกเป็นคนดีนะแต่กับเรื่องความเชื่องมงายไร้เหตุผล เราว่ามันคนละเรื่องกัน เราว่าถ้าไม่เชื่อยิ่งต้องพิสูจน์มากกว่า
นั่นแหละป่าอาถรรพ์ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีผีเจ้าป่าคอยปกปักรักษาอยู่ เป็นผืนป่าแห่งสุดท้ายของหมู่บ้าน ใครเข้าไปออกมาต้องมีอันเป็นไปทุกราย
สาเหตุที่ทำให้หมู่บ้านของเราเกิดภัยแล้งเกิดจากสิ่งที่เรียกว่าสภาวะโลกร้อนหรือสภาวะเรือนกระจก ก็คือชั้นบรรยากาศของโลกเราเนี่ยเต็มไปด้วยฝุ่นละอองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซมีเทนต่างๆพอถึงเวลาที่โลกของเรารับพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์เข้ามา พอจะคืนพลังงานที่เหลือให้ดวงอาทิตย์ ก็ปะทะกับก๊าซพวกนี้ก็เด้งกลับไปหาโลกเราอีกรอบหนึ่งทำให้โลกของเราร้อนขึ้นนั่นเองซึ่งก๊าซพวกนี้ก็เปรียบเสมือนกระจกซึ่งจะสะท้อนกลับมาเมื่อเราส่องดูแล้วก๊าซพวกนี้มาจากไหนก็มาจากการกระทำของมนุษย์นี่แหละค่ะ
เราว่าที่โลกร้อนเป็นเพราะผีเจ้าป่ามากกว่าที่ลงโทษคนในหมู่บ้าน
สิ่งเหล่านี้รวมเป็นสาเหตุ
กูบอกอยู่ ว่าเป็นเพราะเรือนกระจก ถ้ามันไม่เชื่อ วันเย็นนี้ไปในป่ากันเอา
หลวงพี่ช่วยผมทีเด็กยกเข้าไปในป่าพี่เจ้าบ้าเลยเหรอ หลวงพี่หลวงพี่ช่วยที่เด็กยกเข้าไปในป่า
มาในข้าวก่อนแล้วก็ไปเอาน้ำมันมาด้วยป้า ป้า บ้าไม่ได้บ้า มันพื้นมันพื้น มันพื้นลุกฮะ
เราจะเข้าไปในป่าเราทนไม่ไหวแล้วโบ๊ททำแบบนี้กับเด็กๆได้ยังไงเราจะต้องรู้ให้ได้ว่าเป็นฝีมือใคร
อามใจเย็นๆก่อนเข้าไปในป่ามันอันตรายเกินไป
โบ๊ทไปตำรวจโบ๊ทต้องไปกับเรา
เฮ้ยอาม อามเราว่ากลับกันเถอะคงไม่ได้อะไรหรอก
ไม่โบ๊ทยังไงวันนี้เราต้องรู้ความจริงให้ได้ว่าที่นี่มันมีอะไรโบ๊ทต้องระวังตัว โบ๊ท โบ๊ทอยู่ไหน พวกคุณไม่ใช่ผี ไม่มีผีเจ้าป่าใดทั้งนั้นพวกคุณเป็นใครทำอย่างนี้ทำไม
พวกผมจำเป็นต้องทำบันนี้กับครู เพื่อรักษาพื้นป่าแห่งนี้ไว้
โดยการหลอกลวงชาวบ้านทำให้ชาวบ้านเชื่อเรื่องงมงายเรื่องผีสางเนี่ยคะ ฉันว่ามันไม่ถูกต้อง เราควรพูดความจริงว่าที่หมู่บ้านเราเกิดภัยแล้งเป็นเพราะสภาวะโลกร้อน
ไอ้ความรู้ทางวิชาการของครูครับ มันใช้กับชาวบ้านที่นี่ไม่ได้ เขาไม่สนใจเกี่ยวกับโลกโลกอะไรของครูเลย ฟังเลมันไกลตัวครับครูแต่เรื่องพูดผีวิญญาณเนี่ยอันนี้นะครับที่ชาวบ้านก็รู้จัก ความกลัวมาก้าวถึงพวกเขาได้มากว่า
แต่ถึงยังไงคุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายคนอื่นต่อให้พวกเขาแอบเข้ามาตัดไม้ทำลายป่าเราก็มีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองคอยจัดการเรื่องนี้อยู่
เราพยายามแล้วอาม แต่ยิ่งจับเท่าไหร่พวกมอนไม้พวกนี้มันยิ่งเพิ่มขึ้นทุกวันมีแค่วิธีนี้ที่ใช้ได้ผล
แล้วพวกเด็กๆล่ะพวกเขาแค่เล่นซนตามประสาทำไมต้องทำร้ายพวกเขาด้วย
ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ถ้าข้าวไม่ไปอย่างนี้พวกผมเนี่ยก็ไม่เว้นไว้ หรือแม้แต่ครู ถ้าครูไม่พอใจวิธีของพวกผม ครูก็อยู่เฉยๆแต่ถ้าครูไม่เฉย อย่าพวกผมไม่เตือน
อันที่จริงหลวงพี่คิดว่าโยมทั้งสองฝ่ายมีเจตนาเดียวกัน คือต้องการรักษาผืนป่าต้องการให้ภัยแล้งของหมู่บ้านหมดไป แค่ต่างกันตรงวิธีการแค่นั้นเอง วิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ตรงข้ามกันเสมอไป มันสามารถไปด้วยกันได้ เกื้อกูลกันได้ หลวงพี่เชื่อว่าพวกโยมสามารถร่วมมือกันหาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาของหมู่บ้านได้
เมื่อปีศาจคาร์บอนไดออกไซด์และพรรคพวกออกอาละวาด โดยการทำให้โลกร้อนขึ้นจนมนุษย์อยู่ไม่ได้ พวกมันก็จะได้ยึดครองโลก พระอินทร์จึงส่งเทพารักษ์ลงมาช่วยปราบ โดยให้ไปอาศัยอยู่ในต้นไม้ เพื่อรวมพลังกันต่อสู้กับปีศาจ แต่จำนวนปีศาจที่มีมากเกินไป เทพารักษ์องค์เดียวเอาไม่อยู่ พระอินทร์จึงต้องส่งเทพารักษ์ลงมาอีกหลายองค์ แต่ต้นไม้ที่เทพารักษ์ใช้อาศัยอยู่ก็มีไม่เพียงพอ มิหนำซ้ำยังถูกพวกมนุษย์แอบตัดโค่นทำลายไปอีก พระอินทร์เห็นท่าไม่ดีแล้วจึงลงมาจากสวรรค์ ขอร้องมนุษย์อย่างพวกเราให้มาช่วยกันปลูกต้นไม้
ผู้ใหญ่เราเลยท่าอาการหนักเลย
เพื่อสร้างที่อยู่ให้กับเทพารักษ์ จะได้รวมพลังกันปล่อยพลังงานความเย็นต่อสู้กับปีศาจ ขับไล่ความร้อนออกไปนอกโลก
เจ้าปีศาจคาร์บอนของครูนี่มันร้ายจริงๆครับ เล่ถาชาวบ้านนี่ก็กลัวมากกว่าพี่เจ้าป่าอีก
ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีประโยชน์ครับคุณผู้ชมครับ อยู่ที่ว่าจะใช้ตอนไหนเวลาไหนเท่านั้นเองนะครับ เหมือนกับที่เราได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้ ป่าอาถรรพ์ผลงานจากน้องๆ Five Days Team ที่ทำให้เราเห็นแล้วนะว่าใช้ทั้งวิทยาศาสตร์ แล้วก็ไสยศาสตร์มาผนวกรวมกัน กลายเป็นว่าหนังเรื่องนี้สามารถช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะครับ โอ้โหยอดเยี่ยมจริงนะ นี่ขนาดเป็นผลงานของน้องๆประเภทมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ และถ้าเป็นระดับอุดมศึกษาจะขนาดไหน เรื่องราวตอนต่อไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ผมจะใบ้ให้ครับ หลอดมันหมุนเองได้อย่างไร หรือว่ามีอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่า มาติดตามกันสัปดาห์หน้านะครับ ติดตามได้ครับกับรายการเรื่องวิทย์หลังเลนส์ครับ ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส หรือว่าจะดูย้อนหลังก็ได้นะครับ ที่แฟนเพจของรายการเรา Short Sci Film สวัสดีครับ